มีหลายคนอยากรู้ขนาดของทองแท่งย่อยนะครับว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเหรียญมาเทียบขนาดกันให้ดู โดยที่ผมจะใช้เหรียญขนาด ห้า บาทครับ เริ่มจากขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมก่อนเลยนะครับ เราจะไล่ไปเรื่อยๆ ทองแท่งย่อยจะตีเป็นแผ่นให้มีขนาดใหญ่พอสมควรแต่จะไม่หนา สังเกตได้ขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง จะบางมากๆครับ ส่วนตัวผมรู้มาว่าในหลายๆร้านทองไม่มีการรับซื้อและขายทองแท่งย่อยนะครับ แต่ทางเรา WisdomGold มีทั้งขายและก็รับซื้อคืนด้วยครับ ถ้าสงสัยก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ